แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่น
สวดปัดเบิดคืนเลย
ไผสิไปปีน หือ
ถ้าอยากไปมันใกล้ได้นี่เนาะ เบิ่งคือใกล้ๆใกล้ไปนี่แต่ว่ามันก็สิเติบหนึ่งเด้
เบิ่งคือใกล้แต่บ่ได้ใกล้ อืม
โซ่โหลนนี่นั่นนี่
อื
ก็เห็นนี่นะนี่
ม
มีสัญญาณสื่ออีกเนาะ
นี่อะไร
เลย
อันนี้คือพาอีหยังเนาะ
หือ
อยู่บนโรงเรียนน่ะแฮงงาม
เฮาสิได้ไปบ่ทันแม่นบ่
จบนะพา
แม่น
แม่เฮาสิได้ใกล้ซะนะ
สบายดีป้าลุง
อืม
หน้าผาครั้งแรกที่ได้มาแล้วก็แบบได้สัมผัส เป็นไง คุณหญิง <laughs> มีความสุขบ่
รู้สึกตื้นตัน
ก็ตามมอนบ้าน เบี้ยชีวิตหัวคน
โอ้ขอโทษ
ฟังแหน่เจ้บอกว่ารู้สึกหูตัน
รู้สึกหูตันเมื่อคืน
อืม
บุกรถพาบุกเนาะ
ขึ้นไปอยู่เทิงเลยเนาะ ไปได้ไหม
เนาะคือมายืนอยู่ห่าแล้วก็ปักธุง
รักทุ่งสีขาวใส่
ปักธุงชาติเรา ไว้นะหั้น
ลองดู
อันนี้มันอิหยังนี่บ่นี่นะ คล้ายๆ
ลองขึ้นดู
คล้ายๆเป็นพระ นี่จุดตัวนี้นะ
บอต้าพาเจไปปีนน่ะลูก
เที่ยง เที่ยงนี่ฮอดหรือเปล่า
ขอเสือว่าขนาดนั้น
ล้อมรอบด้วยทรายภูพี่น้อง
เที่ยงนี่ฮอดหรือเปล่า
ป้าลุงอีกครั้ง การเที่ยวชมนี่แบบเป็นที่ระลึกที่สุด
มันก็บ่ได้หนาวเนาะ ก็บ่ได้หนาวได้
แบบในชีวิตนี้บ่คิดว่าสิได้มานะ เพราะว่ามันไกล
ย่างไปใส่ได้ลูก
คือแบบอันทางเขายังก็ทางเขาถ้ำนี่เนาะ
งามอีหลี
แม่นคือทางเขาทำ
อันถ่ายรูปมากว่างามอีหลี
อืม
ไปซะลูกหลา
ไปจากโรงเรียนบ่
ท่านผู้ชม
ซื้อขนมกัน
ท่านผู้ชม
โรงเรียนขนาด อืม
มันผาคักผาแหน่นะคะแนวนี้น่ะเนาะ
เอาจอดรถอีหยังนะผู้ระเบิดอีกแล้ว แม่นบอก
เฮ้ยเด็กน้อยโรงเรียน
เขาโรงเรียนนะ
อื
งานกีฬานักเรียน
ม ลูกออกมาไหมลูก
นี่ว่าสิพาอันถ่ายรูปอยู่อันวันโรงเรียนนั่นแล้ว
โรงเรียนอันนี้วะ
แต่
วัน
คือมีงาน
ไม่งาน
เราก็ผ่านไป แนมหาไผอ้าย
อืม
ป๊าดต้นเทิงผาหั้นนะ พี่น้อง
จัดกีฬาอยู่เลย
ทางลุ่มมันแม่นโรงเร
ทางเขาทำ
ี ยน
พาบุญเนี่ยเนาะ
จับกล้องข่อยนี่เจ้เร็วๆสาดออกไปใส่หน้าผา
จัดไป สัตว์ออกไป นี่พี่น้องเอ้ยพางามแท้งามว่า
สาดออกไปเบิ่งโรงเรียน
อันนี้เขาโรงเรียนเลยพี่น้องอยู่ใต้ตีนภูผาเขา
เออ
นี่
โรงเรียนประถมสมบูรณ์
โรงเรียนประถมสมบูรณ์พี่น้องเอ้ยบ้าน
นาเตอร์
รหัส
หยังก่อนนะ
นาเตอร์
003 โอ้แล้วมีรหัสระเบิดเลย
บ้านนาเตอร์ บ้านนาเตอร์ เส้นทางไม่ใช่อุปสรรคพี่น้อง
กดปุ่มสีแดง กดปุ่มสีแดง มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสพี่น้องเอ้ย บุญฮอดยอดถึง ได้มากราบไหว้พระธาตุนางลาว อยู่ที่เมืองวิระบุรีเนาะ บุญฮอดยอดถึง ก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
สวัสดีป้าลุงอีกครั้งมากราบขอพรในสิ่งศักดิ์สิทธิ์
พระธาตุนางลาว
แม่นผู้ที่เข้ามารับเมืองรับชมก็ขอให้
ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็
มีแต่โชคแต่ชัยเด้อขอให้อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเงินทองขอให้มีแต่ความสุขกายสบายใจตลอดปีและตลอดไปเด้
แล้วก็ขึ้นชื่อในอั่นเมืองวิระบุรีนี่แหละเนาะ
อ
ด้านหลังก็สิเป็นภูเขาเนาะ
ภูเขาทางนี้ก็ภูเขาอ้อมรอบด้วยภูเขาข้างนี้ก็ยาวเหยียดเลย
ดีเนาะ
ถ่ายหน้าผูกมันจ้ะ
ฮะ
ถ่ายแล้วนะ
ด้านนั้นก็สิเป็นดอกจานพี่น้อง ว่าจั่งใดพันตำรวจ
มึงเห็นหยัง
บ่ พันตำรวจเอกว่าจั่งใด
ไอ้ถ่ายรูปให้แน่
เออ
จะว่าไม่ก็ว่าจังใดก็ได้เออมากราบไหว้วิงวอนเนาะพระธาตุนางลาวเฮาเนาะพี่น้อง
แม่น อยู่ไทยอาจสิเป็นนางนอน อันนี้นางลาว น้องอำ ดอกจานเห็นบ่ล่ะ เจ๊ เจ๊ ขอเนื้อคู่แล้ว
ขอแล้ว
เห็นแล้วนั่น
เห็นแล้วแล้วก็พอแล้วเดี๋ยวนี้
<laughs> ขออันนี้ก็เจอที่นี่เลย
เอาดีๆ
<laughs> จะแม่นนางเลิศเด้ <laughs> ไปไปไปหาเนื้อคู่ไป มาพี่ ออกมา
แป๊บนึงได้ไปนี่
จะแม่นว่าเลิศพี่น้อง
เป็นอันนี้ก็ยังบ่ได้อยู่เบิ่งดู คือ
ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆพี่น้องบัดนี้ ผู้คนดีๆพร้อม บ่แม่นมีแต่ผีบ้าเข้ามาเบิ่งคลิปแล้วก็มาหาดราม่า ไม่เอา
อะไรคนดีๆแล้วไงพี่
ขอให้มีแต่คนดีๆ จิตใจดีเข้ามาเบิ่งคลิปจ้ะ
อืม
ผีบ้ามักชอบดราม่าหาเรื่องบ่เอาเด้อจ้า พี่ทุกคนมายืนอยู่พี่ สิถ่ายรูปนี้ มันได้ภูเขานำนี่ เออยืนอยู่ในพู้นแหล้ว ในกำแพงพู้นก็ได้
น้อย เป็นทางยากลง
อามาเด้อ แดดกำลังไหม้นี่
เห็นแต่เจมมาเก็บถ่ายฉันละยอม
มาทอนเดี๋ยวจังไปหาเนื้อคู่นั้น ขอทีขอปุ๊บได้ปั๊บจะแม่นนางเลิศเข้าไปได้ไหมน้องอ้ำ
เอาว่าสิให้เจ้าเขาสิจับกล้อง
บ่ เข้าไปเลยเข้าไปนำกัน
เข้าเลยแม่เข้านำกันมานำกันเข้านำกันเมือนโลด
อืม
แม่น
โอเคได้แล้ว
มันไก่ไปบ่นี่เห็นข่อยเด่นอยู่บ่นี่
ย้านแต่บ่เลิศติ
เอ๊ข่อยเด่นอยู่บ่นี่
อืม
เด่นอยู่ข้างฉันสิ
ไป ไป
เนี่ยขู่ฉันอยู่พูน
ไปมาพูนไปลูบข้องบัดนี้
ฉัน ไม่ไปหาเนี่ยครู
ขอปุ๊บได้ปั๊บศักดิ์สิทธิ์ลีลอ มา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 
พันตำรวจ
อย่านี่
จะแม่นเลิศ
ฉันยอมนะพันตำรวจหญิงฉันยอมเธอแล้ว
อืม
เคยจับเจ้าได้ยิ้มงามอีเลย
ยิ้มงามอีหลีนี่
อ๋องามคือกันสองคนได้พี่เป็นน้องกันบ่เนี่ย งามมาเลยอ๋อแต่ว่างามงามเนาะ
เออเดี๋ยวว่ามันใจแม่นบ่
เออแบบว่าใจ จับตั้งแต่ทั้งสองเด้อขออนุญาตขึ้น เอาขึ้นมาไม่ไปค่อยขึ้นผู้เดียวพวกเนี่ย
สามคน
ลงมาพี่
เอาว่าสิจับน้องขึ้นน้ำ
ก็ถามเพิ่นติเพิ่นเป็นช่างแต่โดนแล้วบ่
อะไร
จากปีละเนี่ยเจ้าเห็นมั้ย
เฮ็ดหยัง
บ่อันปั้นมานี่เป็นช่างมาจักปีแล้ว
ปั๊ม อันนี้จากเดือนละจากเดือนมันปั๊ม
หากะเป็นนี่แหละ
อ๋อ
เอาหาก็เป็นช่างบ่
เจ๊
ยิ้มหวานขนาด อือ
ครั้งแรกในชีวิตเนาะ
เออก็นึกว่าไปเรียนมาซั้นดอก
มืออาชีพมือแบบ
ขนาดครั้งแรกนั่งได้ซ้ำนี่เด้นี่เนาะ
เจ๊ก็ไก่นอกนะว่าบอกกันนะ
อืม
มันงามคือ
พู้นไปยืนข้างๆพู้นเอ้า
สุดตำรวจก็จะรุดออกเลย
หาก็ไปขอพรมา เอ้าไปลูบกล้องแล้วทางนั้น
ไปเลยเจมิดนะ
เออนี่ของใหญ่ให้ลูกก็มี
ไปเลยเจมิดไปใส่อะไรเฮ้ย
ที่มีขึ้นไปอัน
ประคาประคอบอันประคอหันอะไรแหละ
ประคับประคองแล้ว
ขอพร
แมลงเสียดสเน่มาหันละ
อืม
อันนี้คอเมื่อกี้คอปุ๊บก็ได้ปรับเลยได้
อ๋อ
ซักซีดอีหลี
อืมเนาะไวขนาด
เสือสิรุดกับอันนี้
มาจากพูนอัน นั้นบอกมาถึงแล้วบอก
เมือง
นั่น
เมืองยังเฮ้ย
เลือกบ่ถูก
เมืองเขาอยู่นะ
เลือกบ่ถูกจักสิเว้ากับไผดี
อาสะพังทอง
อืม
ไกลได้เหรอ
มาไกล
เพื่อจะมาผ่านสุดยอด
มาจากเมืองไชภูทองพู้น
ผ่านสุดยอดได้นะหาเมือง
เจ้าเป็นคน นี่เลยบอกโดยกำเนิด
มาจาก
อยู่ก็อยู่แถวนี้แหละ
เอ้ยแมนแมน
เป็นคนเมืองวิลานี่บ่
เคยไปบ่
เป็น
มาจากเมืองไชภูทองพู้นใดนี่นะ
ตลาดนู้น
ไชภูทอง
โดยโดย
ไชภูทองสะหวันนะเขตนี่นะ
น้องพุทธไชย
4 มื้อตอนนั้น 4 มื้อเราเสียเลย
อืม อันนี้กำลังเริ่มใส่เกตมันบ่ใส่อันนี้มันเนาะ
อ๋อ พระเจ้ามีขึ้นเลิศทนาง
อืม สิได้ผูกมื้อแลงนี่แม่นบ่ลูก
จังว่าถ้าบ่ได้ฟังนี่ก็ต้องฟังนี่แหละ
หือ
แม่เลย
<laughs>
กำลังอธิษฐานว่าถ้าบ่ได้ฟังนี้ก็ต้องฟังนี่
เออ
ไปซ้อมซะ
หยังก็ช่าง เอาขึ้นรถไปโลดปะ
อย่าเลยอันอย่างก็อย่าให้ฉันเลือกเลยเนาะอันนั้นนะ
เออ
จะได้กับเจ๊เก็บอาการค่ะเจ๊เสือ
เอ้ยเออลืมใส่สูทไป
เจ้ผู้นี้ก็ยิ้มหวานได้
ใส่สูทเกือบสูทโต๊กเลยเนี่ย
ให้เลือก ซ้ายหรือขวาขวาหรือซ้าย
อย่าเลย
<laughs> กูลอย อ่ะสงบบาดนี้ ขึ้นมาอันนี้แหละ ไหว้พระก่อนบัดนี้ มาต่อกันอีกพี่น้อง ขอถ่ายคลิปหน่อยเด้อจะเฮ็ดสะพาน เขาเจ้าเฮ็ด สะพานข้ามคักแน่เนาะ อยู่ตีนภูเลยบาดนี้พี่น้องเอ๋ย
ถ่ายคลิปอยู่นะ
ถ่ายแบบนี้มันจะงาม
ไปยืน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 งาม
พอถือดอกไม้มาจะถ่ายให้
หนึ่งสอง
มีกล่องมัน
เขา
เอานั่ง
กล้อง
เฮาสิขึ้นไปไหว้อันพระหยังเกาะ <laughs> ลืมเลย
พระองค์
มาเลยแม่ปอจ้ะเขามาละเมิดนี่
โอ้ยอะไร
บริเวณ
ถอดเกิบนะแม่
ขึ้นแล้วไปถอดอยู่เทิงว่ะ
อืมถอดเดี๋ยวนี้แหละ
ปัญหานะ
แม่นบอกให้ถอดก็ฟ้าวถอดซะ
ถอดกระท่อ
อืม เจ้มีดถอดเกิบโอ๊ย สาธุขออยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคนที่มานำกันมื้อนี้ คนเบิ่งคือกัน มื้อนี้อุ๊ย พี่น้อง คือมาท้าทายแท้บ่ <laughs> ตื่นเต้น ตื่นตาตื่นใจ
ก็สิถือเลขว่ะ
อีหนูเดี๋ยวออกไปซะก่อนเดี๋ยวพี่สิเว้าสู่ฟัง
มีความสุขกว่าฮอดถือลอตเตอรี่ ยินบ่ มีความสุขกว่าฮอดถือลอตเตอรี่
พี่น้องอันนี้เนี่ยคือหน้าผาเด้อพี่น้อง
หมดเลย นี่ไหม
อยู่บนเดียวอยู่แล้ว
มาเด้ดูสอง
เอาถิ่มลงได้ไหมวะ คือแบบใส่ถังใส่หยังจูดลงแหน่
มีหยังจะถามถามเด้อลูกหลานเด้อ อยากบะบ่อยากเชียงบ่อยากไวบ่นั่นนะ
เจ๊ มีหยังถามถามเขาว่า
ถามเป็นอะไรโอ้ยลูกเอ้ย
บาก็ได้เสียงก็ได้
โดย
ผู้บ่เคยมาก็มีเนาะ
โดย
โดย
ให้พ่อเพิ่นเล่าประวัติสู่ฟังดูเจ๊
แม่นหยัง
ครับ
ให้พ่อเพิ่นเล่าประวัติสู่ฟังดู
อันนี้ค่อยอยากเชียงเอ็ดแนวใด
เฮ้ย
อันนี้ค่อยอยากบะเอ็ดแนวใด
เอาเข้าก่อน
พ่ออ้อ
อ่า โดย
มันเป็นไงวะ
ขออนุญาตถามด้วยพ่ออ่ะประวัติศาสตร์แต่เก่าแต่แก่ขึ้นมานี่
แนวใด
แนวใดน้ออยากรู้อะนะขออนุญาตเด้อ
ค่อยก็ตอบบ่ได้ได้นี่ค่อยอยู่บ้านนอกได้
อ๋อ โดย
ฟังเสียงเว้าค่อย <laughs> ค่อยอยู่แถวทองนะ
อ๋อสักทอง
เอ้า
ฮะ
คือกันอีกแหละ
มึงใส่ปลาทองอีกแล้ว
ไปโม่บุญแผ่บุญ
โดย
มาป้อนธาตุพนม
โดย
แต่ช้างเมื่อกี้บอกกอดมาฮอดนี่ละตายเสียเดียว
อ๋อ ต่อแม่นางลาวเนาะ
ก่อธาตุ ก่อธาตุธาตุช้างเมื่อกี้บกอดละกระดูกว่ะ
อ๋อ
บ่แม่นได้กระดูกนางลาวได้
โดย
นางลาวเป็นผู้ช้าง
อ๋อนางลาวเป็นผู้สร้างโดย
นางเหลาคำ นางเหลาคำเป็นผู้ช้าง
ก็เลยได้มีชื่อ
ช้างแล้วเราได้โป้งไปพ้นบัดนี่ไปเมืองอังคำ
โดย
เมืองอังคำเมืองว่างอังคำแล้วไปอยู่ท่าโจรนั่นเป็นเฮาสิยุบนางลาวนั่นก็ว่า
พี่น้องมันยาวเรา บ่ได้ถ่ายอั่น พ่อใหญ่เพิ่นเว้าเด้อเพราะว่า
ตายยุบนางลาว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 ท่าโจร
เราสิเก็บภาพไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ เราสิไหว้พระขอพรซะก่อน
เดี๋ยวนี้ เขาว่า
ก็เลยได้สื่อนางลาว
โอเคไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
เขาว่าธาตุนางลาวธาตุนางลาวบ่แม่น
อยู่ดีมีแรงทุกคนทุกท่าน
นางลาวช้าง
นางลาวเป็นคนสร้างค่ะเนาะ
ธาตุละธาตุช้างบ่เกี่ยวบ่กอด
โดย เอาเสียงน้ำน่ะ ไปไทย
พี่น้องว่าสิจบเลย
อย่างก่อน
หากยังมี อันนี้ผ้าฤาษีน่ะเด้
นี่สินำทางเขาไปเอง อันนี้นะไม้ที่เขาเจ้าอันนี้นะแบบเขาเจ้าความเสื่อของเขาเจ้านะคำงูคำพาเลย งูคำพาแบบอันนี้ไม้นี้
ฮะ
ปลาลุง
มีถามอีก
นี่ มันเกะแต่เทิงนี่กัน
ขออนุญาตถ่าย คลิปหน่อยเด้ออิหยังอะ ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยเด้อ เอ้า
ตอนบ่าย เออ อันนี้หน่อยไม่หน่อย
เข้าไป
มันเป็นตรง
ครับ
แนมออกมาดูค่ะ แนมออกมาดู ยังสิมาแอกถ่าย เอ้า บ่ได้เป็นห้องโถงบ่
โอ้สุดการ
อ๋อ
ไปไหวนั่นนะ
ไปเบิ่งบัตรเบิ่ง
บาทตั้งแต่สมัยเก่านะ อันดินหรือหินอันนี้นะ
หินไหน
หิน ไปเลย ขอพรได้
สาธุเด้อ อยู่ในพี่น้องเอ้ย
แม่นเฮาก็มันบ่คือทำปองอะทำปองมันรอด ฮอดพุ่น
ข้างในก็ต้องรอด
แม่น
แล้วใช่มันว่าหยอดเรียนแล้วก็
นานแล้ว
เออนี่จะบาท
บาทกับว่าอาจสมัยเก่าผู้ใดอันนี้นะ
สมัยแต่เก่าตะกี้เลยเนาะ
อ้าตัวพี่น้องเอ้ยผจญภัยอะไรเรามานี่เนาะ แบบ
มันจะเงินไปหาโลด
เข้าไป เข้ามา
มาเดทเอียงกันนี่
ขอให้ลูกนางอยู่ดีมีแห้งเด้อ
อ่ะนางลงความบ่เห็นสอบเจ๊
ความเจ็บได้ความไข้ยาสุมีไม่ออกวาสนาก็ให้วิทย์ให้ว่างพญาโนค่า
อ่ะแนมมาทุกคนแนมมาพี่แน่ โอเค อุ้ยถามก็ได้ข่าวเนาะมื้อนี้
เลือดแต่อันดวงตา เป็น
คือ
พ่อใหญ่ของเมีย
สตาร์หูตาก็ให้
กระดอเด้
คุณก็ขอให้อยู่สุขภาพร่างกาย
สว่างดู
ส
สบาย
แข็งแรงลูกหลาน
าธุเอ้ยอยู่ดีมีแฮงเด้อบ่สุขทุกคน
เสียบให้แน่
ไม่ออกวาสนาให้พ่อนาก็ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข
เป็นใน ในตา
ให้วิทย์ให้ว่างให้จืดให้จางขอให้แล้วก็ไปอยู่เฮือนอยู่ซ่าน
สาธุ เดี๋ยวเราสิหยอดอันบาทก่อน
ข อให้ พบเจอแต่สิ่งดีๆอยู่เย็นเป็นสุข
เอาเงิน เอากับเงินนั่นแหละหยอด หยอดสล็อตหยอด หยอดลายก็ได้ลาย
9 บาทบ่
เดี๋ยวตะปูมา
เก้าบาท
ถ้าใครไม่มีหยอดก็ออกมาฉันจะหยอด
ฉันนี่แหละไม่มีฉันอยากหยอดมากเลย
มันจะออกแล้ว